อย่างแรกก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ แล้วก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Casual Replay สำหรับวันนี้เรามาอัปเดตเกมจากเกมที่เป็นโปรเจกต์ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ มีผู้พัฒนาที่เป็นทีมอินดี้ชื่อว่า Clapperhead ครับ เป็นเกมใหม่ค่อนข้างมีไอเดียแจ๋วเหมือนกันนะครับ ผมเห็นแล้วผมยังรู้สึกว่ามันน่าเล่นนะสำหรับคอเกมสยองขวัญนะครับคือเราต้องดูแลสัตว์ เกมนี้มีชื่อว่า Zoochosis ครับ ฟังดูไม่ค่อยมีพิษมีภัยสักเท่าไหร่เป็นเกมที่ดูแลสวนสัตว์อยู่กับสัตว์น่ารักน่ารัก แต่เดี๋ยวก่อนครับไม่ใช่ครับ ไอเดียนี้มันต้องบอกว่ามันมันเจิดจริงๆนะฮะสวนสัตว์ที่เราทำงานนะครับ เป็นสวนสัตว์ที่กำลังมีเชื้อโรคบางอย่างระบาดอยู่ และเราต้องหาทางดูแลสัตว์ไม่ให้ติดเชื้อ พร้อมๆกับเอาชีวิตรอดจากสัตว์ที่กลายพันธุ์ไปแล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเชื้อซอมบี้ที่สยองขวัญด้วยนะ ก็มีแค่ตัว teaser trailer สั้นๆแบบ trailer เดียวเลยด้วยนะครับ อาจจะมีการ repeat footage ซ้ำหน่อยนะครับ แต่เกมนี้มันน่าสนใจจริงก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังสำหรับเกมนี้นะครับ เวลาเจ้าสัตว์ของเราเนี่ยติดเชื้อแล้วเนี่ย โอ้โห มันเป็นอะไรที่สยองขวัญมากเลยนะ ดูใน trailer นะครับ แล้วก็มีฉาก jump scare ที่ค่อนข้างสยองพอสมควรเลยอะสำหรับเบื้องต้นนะครับ ที่ทางทีมงานระบุใน Steam เนี่ย คือเราจะได้รับบทเป็นพนักงานดูแลสวนสัตว์กะดึก ที่ปกติเนี่ยจะต้องคอยดูแลให้อาหารสัตว์รวมถึงเช็คสต็อกทำความสะอาด แต่เราเนี่ยดันสัมผัสความผิดปกติบางอย่างครับ แต่เราสามารถช่วยสัตว์ได้ ถ้าหากค้นพบต้นตอของโรคระบาด หรือสร้างวัคซีนเพื่อรักษาได้ทัน นอกจากนี้นะครับ ฉากจบเกมก็ยังมีหลายแบบด้วย ขึ้นอยู่กับการเลือกของผู้เล่นนะครับ อืม มันพอฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมก็แอบคิดถึงเกมในตำนานไม่ได้นะครับ อย่าง Five Nights Freddy ครับ เออผมว่ามันอาจจะมีแนวคิดที่คล้ายๆกัน ถ้าหากมันไม่ได้ไปใน way ของ multiplayer นะครับ แต่ถ้าเป็น multiplayer ก็ค่อนข้างที่จะน่าสนใจดีเหมือนกัน เพราะว่า เออช่วยกันดูแลอะไรเงี้ย แล้วแบบอาจจะต้องทำงานเป็นทีมเวิร์กเพื่อหาสัตว์ตัวที่ติดเชื้อให้ทัน อันนี้ผมว่าน่าสนุกดีเหมือนกันนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ต้องรอดูอัปเดตกันก่อนว่ามีอะไรเพิ่มเติมอีกไหม ถ้าอย่างไรเดี๋ยว Casual Replay จะรีบมาอัปเดตให้เลยครับสำหรับวันนี้ Casual Replay ก็จบลงไปแล้วก่อนนะครับ ครั้งหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ